สวัสดีจ้ามื้อนี้ว่าพอกับกระแตน้อยหอยสังอีกแล้วมื้อนี้พ่อกันหมองเก้าจ้าพี่น้องเนาะจวดขั้นที่สองไปโหลดอ่าพี่กุลแล้วมาจากอ่า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรเท่านี้แหละพี่น้อง จังหวัดอุดรใส่บริการเต้นอยู่อุดรเนาะเต็นท์มังกรโนนสูงย่ำเด้อจังหวัดอุดรพี่น้อง พี่พี่กุลเป็นเกษตรกรปลูกยางเนาะจ้าปลูกยางก็ออกได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อจ้าเอามื้อนี้ก็เดี๋ยวสิให้เพิ่นเป็นอีหยังบุ ตามโปรโมชั่นที่เขาโปรโมทไว้เลยจ้ะเนาะว่าจับสลากกันเอาจับเอาเลยค่ะพี่กุลพี่กุลอยากได้หยัง มีหลายอย่าง ตู้เย็นทีวีอันไหนขาดอยู่บ้านจักรยาน หรืออยากได้เป็นป้ายประมูล
ปล่อยประมูลก็ได้จ้ะ
ป้ายประมูลก็ได้เอาจะสิได้หยังล่ะอยู่ในมือแต่นี่ล่ะ คือมีคำว่าหมอเนาะบัดนี้หมอสุกี้จ้าเอาสวดสวดให้เราจังบาทนะจ้า เอาเป็นจังไดเต้นมังกรบริการเป็นแบบใดจ้ะเว้าสู่ผู้ชมทางบ้านเพิ่นฟังน้ำแน่
บริการดีอยู่จ้ะ
จ้าเอกสารเป็นจังได
ง่ายอยู่จ้ะ
เพิ่นบ่ค่อยเว้าเนาะจ้าเนาะเอกสารมันครบสามมือเพิ่นมารับรถเลยมื้อนี้เนาะกับพี่น้องเพิ่นอ่าคันผู้ใดสนใจอยากได้รถคือกันกับพี่กุลไปใส่งานเนาะจ้ามาเลยเต็นท์มังกรโนนสูงจังหวัดอุดรธานีเนาะจ้าเนาะ เต็นท์เขาอยู่ถนนมิตรภาพเนาะจ้ะเนาะอุดรขอนแก่นเฮานี่ล่ะตรงข้ามกับสหกรณ์โคนมนี่ล่ะก็คือว่าแจกจริงเนาะเต็นท์มังกรบ่ต้มบ่ตัวผู้ใดเด้อแจกอีหลีใจหมอสุกี้ก็ให้หมอสุกี้นี่ล่ะจ้าเอารับรับแจกน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ คันได้หมอสุกี้ไปเราอย่าลืมโทรหาคุณมดนะจ้ะเด้อศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้าเอาเบอร์อยู่หลังเสือกระแต่กะมี่เอาหนีเบอร์ก่อน จ้าหรือว่าจะโทรเป็นเบอร์คุณบาทอีกก็ได้ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง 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 หก สาม ห้า สองเนาะย้ำเต็นท์มังกรโนนสูงจ้ามือนี้ ลากกันไปซ้ำนี้เนาะพี่กุลเนาะจ้าสวัสดีจ้า